ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เพิ่งเอาเต่าเอา กบนะครับผม มาอาบน้ำนะครับผมทำความสะอาดเพิ่งเสร็จนะครับ แล้วก็คิดว่าจะมาให้อาหารกบให้เพื่อนๆได้ดู แต่ว่า bullfrog เนี่ยผมให้ไปแล้วนะครับผมเหลือแค่ horned frog นะครับ bullfrog ให้ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะพวก bullfrog นะครับ horned frog เนี่ยเราจะให้เป็นเนื้อปลาละกัน ปลาเหมือนปลาสลิดนะครับผมหั่นนะครับผม สลับกับหนูนะครับ สลับกับพวกหนูแดงหนู ไซส์วิ่งอย่างเงี้ย สลับกัน กบจะได้ย่อยง่าย ๆนะครับผม ก็เดี๋ยวพามาดูข้างบน ลิ้นชักก็ตรงนี้นะครับ เป็นเจ้าแดงนะครับผมอยู่ <laughs> โอ้กบ ตรงนู้นเห็นป่ะ ฝาเขียวๆถังดำอ่ะเป็นกบไทยเผือกนะกำลังโวยวายเลย ข้างล่างก็จะเป็น bullfrog 2ตัวนะครับ ไซส์เล็กเนาะเดี๋ยวเรามาให้อาหารกบ horned frog กันก่อนดีกว่านะครับผม ดูว่า กินไหม อ่ะลูกพี่ เห็นไหม bullfrog กินง่ายนะครับ เอาอะไรยัดปากก็เอาหมดเลย กบสายพันธุ์นี้ <laughs> อ่ะลูก เอ้ย เอาเปล่าเราอ่ะ เอา นี่ กำลังจะเขี่ย อ่ะตัวนี้เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย งับเข้าไป <laughs> มาเดี๋ยวเรามาให้ตัวข้างบนกันหน่อยนะครับเพื่อนๆขออนุญาตวางหน่อย นี่เจ้าแดงเจ้าแดง นู้นเอาเป็นชิ้นใหญ่เลย นี่ เอาชิ้นใหญ่เลยให้เจ้าแดง แดงนี่โอ้กินดีมากเลยนะ แดง โอ้โหเป็นไง มับเข้าแล้วครับหนึ่งคำ โหดจัด <laughs> เก็บเข้าไปนะแดง โอ้ bye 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 ครับแดงครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาให้เจ้าปิกาจูอีกหนึ่งตัวนะครับ อยู่ตรงนี้ ค่อนข้างโอ้เข้าไปหลบทำไมข้างในให้อาหารยากนะเนี่ย มา ชิ้นนี้แล้วกัน โอ้โอ้หล่นหล่นหล่น ทำความสะอาดใหม่อีกรอบแล้วเนี่ย อ่ะลูกพี่ โอ้ตกใจหมด เดี๋ยวมาดู bullfrog กันนะครับ bullfrog ไม่รู้จะกินไหมนะเพราะเราให้ไปแล้ว เหลือชิ้นเล็กไว้2ชิ้นพอดี โอ้ดู อึเต็มเลย อึเต็มเลยเพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเมื่อกี้อึละ อ่ะ มันดีดเต็มหน้ากูแน่ กินไหมเนี่ย ไม่น่ากินนะเพราะมันอิ่มอยู่แล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับผม ทำความสะอาดให้มันอีกครั้งหนึ่ง นี่ตัวนี้ อยู่ตรงนี้ เห็นไหม กินไหม ถ้าไม่กินก็จะไปเป็นของกบเผือกเลยนะจะเอาไปให้กบเผือกแล้วนะถ้าไม่กินเนี่ย คือบูฟ็อกเนี่ยไม่ชอบกินปลาสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นพวกหนูพวกแมลงสาบเนี่ยกินดีมากนะครับ โอเค ไม่น่าจะกินแล้วล่ะถ้าอย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยวลองไอ้จิ๋วไหมจิ๋ว จิ๋วเอ้ยซัดปลาสักตัวไหมลูกเฮ้ยซัดปลาสักชิ้นไหม ฮะ เอาไหม โอ้โหจิ๋วนี่ไม่เคยปฏิเสธนะจิ๋วเนี่ยโอ้โห โอ้โหจิ๋วเอ้ยกูรู้มันเพิ่งกินหนูไปเมื่อวานแล้วมันก็กลืนไม่ลงแล้วมันกินทำไม ต้องงดให้อาหารจิ๋วสักหนึ่งอาทิตย์นะเพื่อนๆเพื่อความปลอดภัยของจิ๋วเองเดี๋ยวมันจะอ้วนจนท้องแตกตายนะดูดิดูดิ เดี๋ยวมา เช็คพี่เบิ้มหน่อยว่าพี่เบิ้มจะกินไหม ถ้าไม่กินเช็คทุกตัวเลยนะถ้ากินอีกก็ให้อีกก็ได้ อ่ะพี่เบิ้มมา เบิ้มเอ้ย เบิ้มกินไหมเบิ้มไม่กินนะอุด อุดกินไหมอุด อุดก็ไม่อยากเท่าไหร่ นะเอาไหม ไม่น่านะ มาดูตัวนี้หน่อย ไอ้ลูกพี่ตัวเนี้ยซัดหนูไปแล้วไม่น่ากินพวกตัวใหญ่ หนูไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยไม่น่ากิน เดี๋ยวมาลองมาให้ เนี่ยกบไทยเผือกกันหน่อย กบไทยเผือกนะเพื่อนๆ ชึบ นี่อยู่ตรงนี้ เฮ้ย เอาเปล่า เฮ้ย เอาเปล่า ฮะ ไม่เอานะน่าจะไม่มีตัวไหนกินแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็หมดแล้วนะครับผมนี่บรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบบ้านนะครับ ตอนนี้ เป็นยังไง โอ้โห นี่ก็เป็นเต่า ซูคาต้านะครับแล้วก็เจ้าสีหมอก ผู้เฝ้าเต่าของเรา ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอยากจะให้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะ ก็ฝากด้วยนะครับผม <laughs> บ๊ายบายครับ